หลังจากที่อาบน้ำคนเสร็จก็มาไอ้หลังจากที่อาบน้ำควายเสร็จนะคะก็มาอาบน้ำคนต่อ
ถูคอให้น้ำด้วยหน่อย เอามาน้ำมา
เดี๋ยวเพิ่งแกนี่ไม่ใช่จะไปทางก็จะถูกนะ
อ่าถูได้แล้วค่ะน้ำล้นล้นแล้วค่ะ
ต่อไป
อะไรเนี่ยทรงอะไรเนี่ย
ทุกคนเห็นตุ้มหูไหมทุกคนเห็นตุ้มหูไหมว้ายโดนหน้าพี่ปิ่นแล้ว ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรก็มา ระวังระวังมานี่
อาบน้ำให้ความเสร็จไฟเสร็จก็อาบให้คน
อย่าเข้าไปใกล้
เข้ามาอะไรไกลแม่นักหนาล่ะ
ต่อไปค่ะเราก็จะมาอาบน้ำพี่เองอาบน้ำให้ตัวเอง
เอาลาดดิลาดหัวตัวเองดิลูกมันยังไม่เสร็จเลย
เอาพี่เหลืออาบ คืนนี้ถ้าคืนนี้พี่เหลือจะมาสระ ว้ายทุกคนเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วไม่ได้นั่งอยู่เอาเร็วทุกคนอาบน้ำมันกลางแจ้งแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะทุกคนอาบแล้วสนุกด้วยอาบแล้วสนุก โอ้โหอาบแล้วสนุกทุกคนต้องอาบแบบนี้นะคะ
ชี้ไก่แม่เลยค่ะ
อย่านะอย่านะมันจะโดนกล้องใช่อะไรแม่ถือให้
ก็ถ้าทุกคนอยากอาบน้ำแบบสนุกนะคะก็ต้องมีน้องแล้วก็อาบดูข้อความมีทุกคนก็อาบกลางแจ้งหน้าบ้านเลยค่ะ
แม่หนูขอชิมชี้ไก่กางเกงก่อนนะ
แบบนี้แหละทุกคน
พี่บ้า
แบบนี้แหละทุกคนคืออาบน้ำคือสนุกแล้ว ล้างแล้วก็ล้าง
เอามาล้างผมให้พี่ปิ่นลูก
ก็สระค่ะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้สระข้างในเลยอ้าวดูต้องสระข้างในนะคะ
ป้าเสร็จแล้วเหรอคะ
โอเคค่ะเริ่มล้างเลยค่ะล้างเลย
โอ้ยยังยังยัง โอเคมาหลับตานะ ผมจะใกล้ออกแล้วแล้วผมจะใกล้ออกแล้วนะแม่ผมจะใกล้ออกแล้ว
น้ำเปล่าไม่เห็นสวัสดีค่ะคุณผู้ชมเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราจะมาอาบน้ำให้คนกันนะคะและตอนอาบน้ำคนเสร็จเอ้ยและตอนอาบน้ำคนเสร็จนะคะแล้วก็มาอาบคนนะคะ
เอา
อะไรวะ
งง
ก็อาบน้ำควายเสร็จ
ล้างกินสะอาดยังไงลูก
ยังไม่สะอาดเลยค่ะ มาอีก
โอเคมานั่งลง นานผม
ลงเลยลงโจผ่านพบเจอถ้อยคำรักจากกันก็นึกว่าวันนี้นะคะจะไม่
ล้าง
สนุกต้องเปียกนะคะ
โอ้ล้างควายล้างควายล้างควาย
เอาปล่อยก่อน
เอาพี่ไม่ได้เป็นควายนะสาว
พอแล้วถูแล้วถูแล้วเรียบร้อยแล้วไปเก็บทีนี้เก็บ
ดูนะเราพูดอะไรกันดูนะ
อย่าเพิ่งล้าง
เอาเนี่ยเพิ่งเก็บ
พอแล้วลูกอ่ะบ๊ายบายมันสามนาทีมันจะอัพเฟซไม่ได้
อย่าเพิ่ง
มาไม่ปิดหนูอาบให้โอเคมาถูเลยโอเคแค่นี้ให้ทุกคนแค่นี้ บาย อาบได้มีการถ่ายรูป
ยิ้มทีหนึ่งสองสามยิ้มค่ะ พอแล้วนะคะบ๊ายบาย
อย่าอย่าเพิ่ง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 ทำแม่นี่น้องทำให้น้องทำให้น้องค่ะใช่ไหมใช่ไหม
เปล่าอะไรยิ้มนี่เปล่า
อันนี้มาไป
บ๊ายบาย